สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเหล็กน้ำพี้ ซึ่งเป็นเหล็กที่มีชื่อเสียงในด้านของความแข็งแกร่งและความศักดิ์สิทธิ์ มีแหล่งกำเนิดมาจากบ่อแร่เหล็กน้ำพี้ในจังหวัดอุตรดิตถ์ ถือว่าเป็นหนึ่งในวัตถุดิบที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ของไทย โดยอดีตเหล็กน้ำพี้ถูกนำมาใช้ในการสร้างอาวุธและเครื่องรางของขลัง
สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะ ช่องไหว้แล้วรวยของเรานะคะ ก็พาทุกคนมาเที่ยวที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ แล้ววันนี้นะคะหนึ่งนะคะไม่ได้พาทุกคนมาไหว้พระทำบุญอย่างเดียวนะคะ วันนี้หนึ่งจะพาทุกคนนะคะ มาค้นของดีนะคะที่นี่นะคะ เรียกว่าบ่อเหล็กน้ำพี้นะคะ ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ เกี่ยวกับน้ำพี้นะคะ ก็เป็นบ่อเหล็กน้ำพี้ที่อยู่หนึ่งเดียวในโลกนะคะ และในประเทศไทยนะคะ ทุกคนก็ตอนนี้หนึ่งอยู่นี่ค่ะ บ้านดาบเหล็กน้ำพี้นะคะ จะพาไปดูนะคะว่าข้างในนะคะจะมีเหล็กน้ำพี้แบบไหนยังไงนะคะ ซึ่งหนึ่งก็ไม่เคยมาแล้วก็มาเป็นครั้งแรกนะคะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เป็นจุดๆเนาะว่าเขามีกิจกรรมอะไรบ้างที่นี่แล้วเป็นแบบไหนยังไงนะคะ ไปเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
เหล็กน้ำพี้มีแหล่งกำเนิดที่ตำบลบ้านพี้ อำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งเป็นแหล่งแร่เหล็กที่เก่าแก่ และมีชื่อเสียงมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย ในยุคโบราณเหล็กน้ำพี้ถูกนำมาใช้ในการหล่อสร้างอาวุธของทหาร รวมถึงพระแสงของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ก็เชื่อกันว่าสร้างจากเหล็กน้ำพี้ นอกจากนี้ยังใช้ในการทำพระพุทธรูปและเครื่องรางต่างๆ เนื่องจากเชื่อว่าเหล็กน้ำพี้มีพลังศักดิ์สิทธิ์ในการสร้างและก็ป้องกันอันตรายต่างๆ เช่น การป้องกันภูตผีปีศาจและอาถรรพ์ และใช้ในพิธีกรรมต่างๆทางศาสนาอีกด้วยค่ะ
และทุกคนคะแล้วก็ด้านในของพิพิธภัณฑ์ในสถานที่เหล็กน้ำพี้แห่งนี้นะคะ ก็ยังมีนี่นะคะศาลเจ้าพ่อเหล็กน้ำพี้นะคะ ถ้าใครมานะคะ ก็อย่าลืมนะคะ มาไหว้ตรงนี้เป็นจุดแรกนะคะ และอีกจุดหนึ่งน่าจะเป็น ศาลพญาพิชัยดาบหักนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปดูข้างบนนะคะว่าเป็นยังไงนะคะจ้ะ ทุกคนคะแล้วตอนนี้นะคะหนึ่งก็อยู่ข้างในที่ประทับนะคะของนี่นะคะ มีพระแสงพระขันแล้วก็พระศุกร์นะคะหนึ่งจะพาทุกคนนะคะมาขอพรก่อนนะคะ ก็อันแรกนะคะก่อนที่เราจะตั้งจิตอธิษฐานนะคะ เราก็ขอพระขันนะคะ ขอในเรื่องของกำจัดภัยอันตรายนะคะ ภูตผีปีศาจอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นเหล็กน้ำพี้นะคะ เรียกว่าเหล็กน้ำพี้พระขันนะคะ จ้ะ แล้วก็ต่อมานะคะนี่นะคะก็คือองค์กลางนะคะ พระแสงนะคะ ก็เป็นเหล็กน้ำพี้พระแสงนะคะ ก็จะขอในเรื่องของสติปัญญานะคะ ความรู้นะคะ แล้วก็ความกล้าหาญนะคะ ก็ขอพลังนะคะ ให้เรานะคะมีความกล้าหาญในทุกๆวันในการใช้ชีวิตนะคะ ไม่ว่าเราจะเจอเรื่องทุกข์อะไรนะคะ ขอให้เราผ่านพ้นด้วยความแข็งแกร่ง ด้วยจิตใจเราด้วยสติปัญญาเรานะคะจ้ะ แล้วก็ส่วนองค์ที่3นะคะ ก็พระศุกร์นะคะ พระศุกร์นะคะ เวลาเราอธิษฐานถึงนะคะ เราก็ขอให้นะคะ ชีวิตที่เราผ่านพ้นอันตราย ผ่านพ้นความทุกข์ยากนะคะ ขอให้ทุกๆวันนะคะ เราพบเจอแต่ความสุขนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆ พบเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดีๆนะคะ ก็ขอพลังอำนาจทั้ง3ท่านนะคะ ปกปักคุ้มครองนะคะ นำพาเราไปเจอที่สิ่งที่ดี ขอให้ชีวิตในการทำงาน ขอให้ชีวิตในการใช้ชีวิตของเรานะคะ ไม่ว่าจะทุกข์ยากลำบากขนาดไหนนะคะ ก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ไปเลยค่ะ ไปขออธิษฐานขอพรไปกับหนึ่งนะคะ นำพาแบบว่าให้เรา ผ่านพ้นสิ่งต่างๆไปได้ ใครได้คิดคดทรยศโกงลูกขอให้เขาเนี่ยกลับตัวกลับใจ อย่าได้มา ทำเป็น กรรมต่อกันในชาตินี้เลยนะคะ นี่นะคะทุกคนก็ตอนนี้หนึ่งก็มีเรื่องทุกข์ใจนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะโดนโกงหรือไม่โดนโกงนะคะ กับหน้าที่การงานเนาะก็ขอให้เทพเทวาที่นี่นะคะ ปัดเป่านะคะ เปิดทางนะคะ ให้คนที่โกงนะ คิดร้ายนะกลายเป็นดี อย่าให้เขาได้ มีจิตที่แบบติดกรรมต่อกันนะคะทุกคนสาธุ นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นอีกเนี่ยค่ะอีกที่หนึ่งนะคะที่ เป็นที่ประทับของเจ้าพ่อบ่อเหล็กนะคะ ที่หนึ่งพาไปกราบไหว้มาเมื่อกี้นะคะ ก็จะมีนี่ค่ะพ่อพระขันพ่อพระแสงแล้วก็พ่อพระสุงนะคะ จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นช่างนะคะเป็นช่างสมัยก่อนนะคะ ที่เขา ตีนะคะ ตีเหล็กหรือว่าทำศาสตราวุธนะคะ ให้แก่พระมหากษัตริย์สมัยก่อนๆนะคะ ซึ่งเป็นคนค้นพบนะคะ เป็น คนแรกนะคะของการตีเหล็กน้ำพี้นะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ก็อยู่ด้านหลังของหนึ่งนี่นะคะ โอ้นี่คือเหล็กน้ำพี้ลูกประคำเนี่ย นี่นะคะ นี่คือรูปประคำยักษ์นะคะทำจากเหล็กน้ำพี้มาทั้งหมดเลยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะใหญ่มาก แล้วก็เย็นมากนะคะ เนื้อสัมผัสเย็นมากเลยนะคะทุกคน ทุกคนคะ เขาบอกว่าเหล็กน้ำพี้นี่นะคะ คุณสมบัตินะคะ แล้วก็สรรพคุณท่านนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของป้องกันเครื่องรางของขลังนะคะ ไล่คุณไสยอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเป็นวัตถุมงคลนะคะ ที่เอาพกไว้ติดตัวนะคะ เพื่อเป็นมงคลกับชีวิตนะคะ ไปไหนมาไหนพบเจอแบบลมเพลมพัดอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งในการแบบว่าป้องกันเรานะคะ เป็นตัวช่วยอีกจุดหนึ่งนะคะ ในการป้องกันนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็อยู่ที่ตัวเราด้วยนะคะว่าเราก็ต้องระมัดระวังตัวเองนะคะ ทำอะไรไปไหนก็เดินทางหรืออะไรก็อยู่ในความรอบคอบไม่ประมาทกันด้วยนะคะ ทุกคน ถึงจะมีเครื่องรางของขลัง แต่ก็ต้องพึ่งพาตัวเราเองด้วยนะคะ ไปเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนเรามาถึงแล้วนะคะ ที่จุดไฮไลท์ของเรานะคะ นี่นะคะคือบ่อน้ำพี้นะคะ เราก็จะไปตกนะคะ ตกน้ำพี้กันที่นี่นะคะ ถ้าใครมาก็สามารถตกได้ฟรีเลยนะคะทุกคนไม่มีเสียเงินสักบาทเลยนะคะ ก็จะมีทั้งบ่อพระขันกับบ่อพระแสงนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูนะคะว่าบ่อแบบเนี้ยเป็นยังไงนะคะ ไปดูใกล้ๆกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนเนี่ยที่หนึ่งบอกว่ามี2บ่อนะคะ บ่อพระแสงกับบ่อพระขันนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆนะคะ ว่าบ่อพระแสงพระขันจะเป็นยังไง แล้วก็เวลาตกนะคะนี่ค่ะทุกคนเห็นไหมคะเนี่ยเขาก็จะโยนตกอย่างนี้นะคะทำบุญตามกำลังศรัทธานะคะ นี่เห็นคนตกนะคะเขาก็จะมีไม้นะคะโยน เดี๋ยวหนึ่งพาทุกคนนะคะไปโยนกันนะคะไป นี่นะคะทุกคนเวลาที่ได้มานะคะ นี่เขาก็จะติดเนี่ยเหล็ก
เออเป็นเหล็กจริง
นี่นะคะเป็นเหล็กมาพร้อมเลยนะคะ
อันนี้เป็นเหล็ก ต้องถูดินแดงออก
นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ถูดินแดงถูดินแดงให้เป็นสีเป็นเหล็กเลย
ก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเนี่ยค่ะ2บ่อ บ่อพระแสงก็จะเป็นบ่อทางซ้ายมือนะคะ ส่วนบ่อพระขันนะคะ ก็จะเป็นตรงขวามือนะคะส่วนด้านหน้าของเรานะคะ ซึ่งเขาบอกว่าบ่อพระแสงนะคะ จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ ประมาณ 20 เมตรนะคะ แล้วก็ลึกลงไปข้างในนะคะ ประมาณ 10 เมตรนะคะ เขาบอกว่าเป็นบ่อที่มีคุณภาพของเนื้อเหล็กดีกว่าบ่ออื่นๆในสมัยโบราณนะคะ แล้วก็บอกว่ามีนายช่างนะคะทำพระนะคะ พระแสงนะคะ ถวายให้กับพระมหากษัตริย์นะคะ แล้วก็ได้เอาน้ำแร่นะเหล็กแร่น้ำพี้เนี่ยนะคะ จากบ่อของพระแสงนะคะ ไปถลุงนะคะทำเป็น แสงดาบพระแสงดาบนะคะ จึงเรียกว่าบ่อพระแสงนะคะ ที่มาที่ไปของคำว่าบ่อพระแสงก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่นะคะทุกคนแล้วก็บ่อพระขันนะคะ ก็จะเป็นทางฝั่งขวามือนะคะของหนึ่งนะคะ ที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ บอกว่าบ่อพระขันนะคะ จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ ประมาณ 12 เมตรนะคะ ซึ่งลึกลงไปนะคะ ประมาณ 7 เมตรนะคะ ความลึกของบ่อพระขันก็จะ ตื้นกว่านะคะ ตื้นกว่าบ่อพระแสงนะคะ ซึ่งในสมัยโบราณนะคะ เขาบอกว่ามีนายช่างนะคะ ผู้ทำพระขันนะคะ ถวายให้แก่พระมหากษัตริย์นะคะ แล้วก็ได้นำเอาแร่นะคะ แร่เหล็กน้ำพี้นะคะ จากบ่อพระขันเนี่ยไปถลุงนะคะทำเป็นพระขันดาบนะคะ จึงเรียกว่าบ่อพระขันนั่นเองค่ะ ทุกคนคะแล้วนี้นะคะก็เป็นอุปกรณ์นะคะที่เราจะเอาไปตกนะคะ นี่ตกเหล็กน้ำพี้นะคะ ในบ่อนะคะ ก็อธิษฐานนะคะ ขอให้แบบว่าลูกนะคะ ตกแล้วได้เจอสิ่งที่ดีได้เจอแบบเหล็กน้ำพี้ที่เอาไปป้องกันตัวเองเป็นสติปัญญาเป็นอะไรอย่างงี้นะคะ เพื่อความนำโชคนะคะไปค่ะ ได้แล้วนะคะ นี่ทุกคน นี่นะคะ นี่ก็จะได้มา โอ้เดี๋ยวหนึ่งจะเอาก้อนใหญ่ๆดูไม่ได้ตา
สู้ต่อไปทาเคชิ
ทุกคนคะ เราจะสู้ไปด้วยกันค่ะ ใครอยากได้บ้างคะ เม้นมาในคลิป <laughs> เราจะส่งไปให้ฟรีๆเลย <laughs> แต่คนละนิดคนละหน่อยนะ ได้ไหมถ้าเป็นอย่างเงี้ย ช่องเขาให้ไหม
โอ๊ย ไปแน่กันแน่
ยังไม่ได้เลยทุกคนได้แต่เศษเล็กๆค่ะหนูขอแบบโชว์เป็นบุญตาได้ไหมคะ ให้แบบ โชว์เป็นบุญตาให้
ให้ FC ดู
<laughs>
งุย
ให้ FC ดูได้ไหม แบบก้อนใหญ่
ของใครบ้าง
ๆของพี่นิดาทอง
นี่ไง เอาเลยลูกใหญ่หนึ่งยก
วันเดียวพ่อวันเดียวพ่อ
โอ้โห ติดด้วย
ตั้งใจสุดๆ เพื่อ FC เลยนะเนี่ย
อยาก
ไหว้แล้วรวยสู้ๆ
เหมือนจะหนักมา แต่ก็ไม่มี
ที่เด็ดว่าด่าเจ้า
กลับไปเหมือนเดิม ได้แล้วได้แล้วนะคะ ได้อีกแล้วนะ อันหนึ่งนะคะ <laughs> นี่พอแล้วนะคะนี่ทุกคน โอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะหนึ่งก็พาทุกคนนะคะมาทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขในคลิปของหนึ่งไปด้วยกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะหนึ่งก็พาทุกคนมาตก น้ำพี้นะคะ จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ทุกคนก็ใครมีโอกาสนะคะ แวะผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมมาท่องเที่ยวของดีที่ไทยด้วยนะคะสำหรับวันนี้หนึ่งก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่คอยเป็นกำลังใจแล้วก็คอยติดตามหนึ่งด้วยดีเสมอมาสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ <laughs> ไปเลยค่ะ